แรงงานพม่าที่คิดว่าแน่ก็ยังแพ้ให้กับ คำพูดของตัวเองที่เรียกร้องสิทธิ ในประเทศไทยมากเกินไป อย่าคิดว่าคนไทยใจดีด้วยแล้ว แรงงานต่างด้าวทั้งหลายแหล่ โดยเฉพาะทั้งแรงงานลาวหรือว่าตัวของแพรวาเอง คุณจะเรียกร้องสิทธิอะไรจากประเทศไทยก็ได้อย่างนั้นหรอ เออ ทุกคนทุกท่านคะ มือหนีนะคะ ในฐานะที่เป็นประเด็นฮอตนะคะสำหรับแรงงานต่างด้าวทุกคนค่ะ ที่เขามาอยู่ในไทยและเรียกร้องสิทธิต่างๆนานาจากประเทศไทยทุกคนค่ะ อยากจะเตือนและก็สำเนียดไว้ณตรงนี้เลยนะทุกคนค่ะ ในฐานะที่แพรว่าเองก็เป็นหนึ่งในแรงงานต่างด้าวเช่นกัน จะมาขอเว้าถึงนะคะ หลังจากที่มีประเด็นออกมานะคะว่าพม่าเนี่ยแรงงานพม่านี่สาปแช่งประเทศไทยและคนไทยทุกคนค่ะ เพราะว่าอ่าเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆนานา แต่ทีนี้คนไทยไม่ยอมนะทุกคน ก็เลยกลายเป็นประเด็นสุดท้ายแล้วบอกว่าอ่ะไม่แล้ว ไม่เรียกร้องแล้วทุกคน แต่อยากจะให้สำนึกบุญคุณในไทยไว้อย่างหนึ่งนะทุกคนค่ะ อยากบอกว่าใครลืมบุญคุณท่านนั่งเนรคุณนะคะ พี่น้องค่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศสยามเมืองยิ้มนะทุกคนค่ะ คุณมาอยู่เมืองไทยแล้ว แต่คุณยังมาเรียกร้องสิทธิ นู่นนี่นั่นต่างๆนานาแบบนี้เหรอ โอ้โห ยิ่งใจดีด้วย ยิ่งอยากได้เพิ่มพี่น้องค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ แพรว่าก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านค่ะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟัง แพรวาคนโกะคนเก่าคนเดิมจ้า ทุกท่านค่ะ ประเด็นนี้เกี่ยวกับแรงงานโดยตรงและแพรวาก็จะมาเล่าเรื่องหนึ่งทุกคน อ่ะอย่าว่าแต่แรงงานพม่าเลยที่คนไทยเริ่มจะไม่ไหวแล้ว แรงงานลาวหรือว่าหลายๆแรงงานที่ณตอนนี้นะทุกคนค่ะ ดีแค่ไหนทุกคนอ่ะเรื่องนี้นะทุกคนสาวลาวเลยบอกว่าขอพูดบ้างค่ะ งานในไทยไม่ได้หาได้ง่ายๆค่ะ แต่คุณหาได้แล้วคุณก็ควรจะรับสิทธินั้น ไว้ให้ดีไม่ใช่จะมาเรียกร้องสิทธิอะไรต่างๆนานานะคะ พี่น้องค่ะ จากคนไทยนะคะ เออ เนี่ย นะคะ คือเขาบอกแล้วค่ะว่าแรงงานเนี่ยเรียกร้องสิทธิ หลายเหตุหลายอย่างจากคนไทยนะคะ อยากจะได้แรง อยากจะได้นู่น อยากจะได้นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ เชิญกลับไปเลย กลับไปเรียกร้องกับนายกของพวกคุณโน่นนะคะ นี่คือประเทศไทยคุณไม่มีสิทธิ์นะคะ เรื่องในอดีตนะทุกคน คนไทยก็ยังไม่เคยลืม แค่ไม่เอามาใส่ใจ มองข้ามไปพัฒนาประเทศไปเรื่อยๆ ส่วนจะมาเรียกร้องควรตั้งอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง อย่าลืมว่านี่คือประเทศไทยนะคะทุกคน อ่า แรงงานต่างด้าวได้รับสิทธิ์ ต่างๆนานาดีแค่ไหนประเทศไทยขาดแคลนแรงงานพม่าได้มีอีกหลายประเทศที่ยังต้องอ่า ต้องการเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะคะ หนึ่งนะทุกคนคุณแรงงานไทยจ่ายค่าแรงงานแล้วไงขอให้เดินทางกลับพม่าโดยสวัสดิภาพนะครับเนี่ยนะคะ คุณ ไม่เข้ามาทำงานเป็นส่วนหนึ่งช่วยพัฒนาประเทศไทยแต่คุณมาเรียกร้องสิทธิต่างๆนานาพี่น้องคะ อ่ะถ้าอย่างนั้นก็กลับไปเลยค่ะเพราะว่าเชื่อเลยว่าไทยเนี่ยยังมีหลายประเทศหลายแรงงานที่จะอยากเข้ามาทำงานในไทยนะทุกคนเอาจริงๆเลย โดยเฉพาะนะทุกคนค่ะขนาดแรงงานลาวสมัครงานเนี่ยยังมีมากมายก่ายกองหลายขั้นตอนมากๆค่ะ ล่าสุดทุกท่านค่ะน้องสาวของแพรวาเนาะหางานอยู่ทุกคนอยากจะได้งานทำแพรวาก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ คืออ่ะทุกคนอาจจะจำน้องรัฐได้นะทุกคนค่ะน้องรัฐเนี่ยคือเขาตกงานอยู่ <laughs> อยากจะทำงานแต่ไม่มีงานพอมีเจ้านายของ เพื่อนคือติดต่อมาแต่เขาต้องถามนู่นนี่นั่นคือต่างๆนาคือถามรายละเอียดเพราะว่าช่วงนี้ทุกคนค่ะทั้งแรงงานเนี่ยชอบจะมีปัญหากับเจ้านายเหลือเกิน โดยเฉพาะคนลาวเนี่ยชอบมีปัญหาเยอะมาก ตั้งแต่ทำงานมาในไทยเพวาก็ไม่เคยได้คุยกับ อ่ะ เจ้านายท่านนี้ที่แบบมีความรู้สึกแบบว่าละเอียดอ่อนมากละเอียดคือยังไงทุกคนคะสมัครงานคือหนึ่งต้องถามเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับงาน ให้เราถ่ายอ่ารูป อ่าบัตรทำงานของเราส่งไปให้ละเอียดโน่นนี่นั่นว่าเออบัตรเราทำเป็นยังไงยังไงเราสามารถที่จะอ่ะไปอ่า เปลี่ยนหรือว่าขอเป็นบัตรทำงานที่แบบเปลี่ยนนายจ้างโน่นนี่นั่นได้ไหมหรือว่า พาสปอร์ตของคุณเนี่ยสามารถที่จะกำหนดทำบัตรแรงงานเลยได้ไหมก่อนที่จะเข้ามาทำงานและหนำซ้ำทุกคนค่ะยังถามว่า วิดีโอคอลคุยกัน ตรงๆซึ่งๆหน้าเลยว่าอ่ะคนที่จะมาสมัครเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนั้นแบบนี้นะเอาแค่พาสปอร์ตอย่างเดียวไม่ได้ทุกคนยังต้องคุยวิดีโอคอลในหลัก ความเป็นจริงเฮ้ยคือแพรวามองว่าโอ้โห ตอนนี้นะ การที่มาทำงานในไทยเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วนะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะมีปัญหาอะไรมากมาย เรียกร้องข้อต่างๆ นานา เรียกร้องโน่นนี่นั่น ต่างๆ นานาสิทธิมากมายก่ายกองทุกคนค่ะ ณ ตอนนี้บอกเลยว่าข้าวยากหมากแพงทุกคนค่ะ หลายๆประเทศ เพื่อนบ้านที่ใกล้กับไทยเนี่ย คืออ่ะ ขาดแคลนนะ ขาดแคลนเรื่องอ่าประสบปัญหาเรื่องข้าวของเครื่องใช้แพงอ่าเงินเฟ้อเงินไม่เสถียร อ่าทุกคนนะคะหลายๆคนก็อยากเข้ามาทำงานในไทย แต่คุณเจอประเด็นนี้ พม่าเรียกร้องสิทธิจากไทยมากมายก่ายกอง โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนั้นค่ะ คุณเรียกร้องสิทธิ์ยังไม่พอ คุณยังมาด่าซ้ำประเทศไทยอีก แบบนี้เชิญคุณกลับ ประเทศคุณได้เลยค่ะ และก็เตือนแรงงานลาวนะทุกคนค่ะ นี่คือเป็นเคสตัวอย่างเลยขนาดแพรวามาอยู่ไทยเนี่ย นานพอสมควรนะ ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบว่าเราต้องไปสัมภาษณ์งาน ต้องเอาเอกสารต่างๆนานา อันนี้คือแค่เราจะไปทำงานบ้านนะ และก่อนจะไปเนี่ยต้องวิดีโอคอลกันด้วยว่าใช่บุคคลนี้ไหมทำอะไรเป็นบ้าง คือ เอาจริงๆ คือเขาก็ไม่อยากเสียเวลาแพรวาก็เข้าใจในจุดๆนี้นะว่า งานปัจจุบันนี้มันเริ่มหายากแล้วไง เออ และความไว้เนื้อเชื่อใจก็เริ่มจะไม่ค่อยมีกันแล้วทุกคนค่ะ เพราะว่ามีดราม่าเยอะ มีกระแสด้านลบเยอะไง ก็ฝากไว้นะคะสำหรับแรงงานลาว หรือว่าแรงงานต่างด้าวทุกคน โดยเฉพาะแรงงานลาวนะ ในฐานะที่เราเป็นคนลาวนะคน แพรวาก็มองว่าเออ ขนาดเรามาอยู่ขนาดนี้ยังไม่กล้าที่จะเรียกร้องสิทธิ อะไรมากมายก่ายกองเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังอ่ะ คอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์แล้วก็จากพี่ๆคนไทยเนาะว่าท่านมีความคิดเห็นยังไงนะคะ กับประเด็นนี้ที่มีงานอ่ะแรงงาน ต่างด้าวมาเรียกร้องสิทธิมากมายก่ายกองนะคะ อืม นี่นะคะจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะคะ ก็คือหลังจากที่มีแรงงานพม่าด่าไทยแรงนะทุกคนประเทศสมกปรกขอให้ได้รับกรรมนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ไม่ไหวจากผลการกระทำของตัวเอง นี่นะคะ เขาก็บอกว่ากลับพม่าไปเถอะไปพัฒนาประเทศตัวเอง ไปเรียกร้องในประเทศของตัวเอง ที่นี่คือประเทศไทยนะคะทุกคน น่าจะอยากกลับคนไทยที่ไปเกาหลีนายจ้างทำงานกับไทยกับ อ่ะกับหมูกับหมาคนไทยไปทำงานไต้หวันออสเตรเลียตะวันออกกลาง อิสราเอลนะคะพี่น้องค่ะ อื่นประเทศอื่นๆ นายจ้างประเทศอื่นๆ ไม่ได้มีสวัสดิการเท่ากับประเทศไทยที่คุณมาทำงานอยู่ อันนี้นะคะเนี่ย คุณมีสิทธิ์แค่ทำตามกฎหมายแรงงาน แต่ไม่มีสิทธิ์เท่าเทียมกับพลเมืองของคนไทย อยากจะได้สิทธิ์อะไรกลับไปเรียกร้องในประเทศของคุณ จริงค่ะ อย่าลืมค่ะว่าต่อให้คุณจะมาอยู่ไทยนานขนาดไหน คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องประเทศของเขามีกฎระเบียบของประเทศไทย คำว่าคนไทยคือเขาจะได้สิทธิ์ของความเป็นไทยได้ทุกอย่างถูกต้องหมด นี่ค่ะ นี่คือประเทศไทยนะคะ คนไทยเขาภูมิใจมากที่เขาเกิดมาประเทศไทย เพราะว่าเขาได้สิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยหมด ไม่ว่าจะเป็นยังไง ต่างด้าวค่ะ เราต้องสำนึกไว้ว่าเราได้สิทธิ์แค่นี้จะดีขนาดไหน อย่าไปเรียกร้องอะไรเกินตัว นี่แหละค่ะ ทำไมถึงเรียกร้องตามอำเภอใจสำหรับแรงงานต่างด้าวเนาะ บางท่านนะคะ เพราะว่าตัวเองหลงเหิมเกริม บางท่านเนี่ย มาทำงานในไทยนาน เออ โอ้โห น่าจะได้เท่าเทียมกับคนไทยนะ เอาจริงๆนะ ขนาดแพรวามาอยู่ไทย ยี่สิบ กว่าปียังไม่เคยคิดเลย ว่าเราต้องได้สิทธิ์นู่นสิทธิ์นี่กับคนไทย เราแค่คิดแต่ว่า โอ้โห เราโชคดีมากเลยนะ ที่เราได้มาทำงานในประเทศไทย เพราะว่าเรื่องการทำงานอะถามว่าเหนื่อยไหม มันเหนื่อย แต่เรื่องความมีน้ำใจได้รับความเมตตา ได้ทำให้ชีวิตครอบครัวได้ได้รับการโอกาสที่ชีวิตการเป็นอยู่ของเรามันดีขึ้น อันนี้คือสิ่งที่มันคุ้มค่ากับคนคนหนึ่งที่เราได้จากบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองแล้วมาทำงานในต่างบ้านต่างเมือง ต่างถิ่นต่างอ่าดินแดนบ้านเกิดนะทุกคน นี่คือความภูมิใจนะสำหรับแพรวาเนาะโอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้พี่เนียขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะหากชมมาฟังแล้วมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี